แปดพฤษภาคมวันศุกร์นี้วันสุดท้ายแล้วนะคะที่จะสามารถไปลงทะเบียนเพื่อที่จะขอรับสิทธิ์ตรงนี้ได้ทีนี้บรรยากาศวันนี้คนเยอะจริงๆค่ะหลักพันนะคะที่ไปพร้อมๆกันแล้วก็อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวบางคนก็บอกว่าโอ้โหมารอเนี่ย สี่ถึงห้า ชั่วโมงยังไม่แล้วเสร็จเลยนะคะ
แต่ก็ต้องรอครับเพราะว่าเงิน
อืม
ห้าพัน บาทที่บางคนมองว่าอาจจะไม่มาก แต่มันเป็นความหวังเดียวของหลายๆครอบครัวหลายๆชีวิตจริงๆนะครับ เพราะว่าบางคนต้องค้างค่าเช่าห้องเอาไว้ แล้วก็รถตัวเองก็เสี่ยงที่จะถูกยึด เนื่องจากว่าที่ผ่านมาไม่มีงานทำขาดรายได้ เนื่องจากผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้จะรอนานแค่ไหนก็ต้องยอม ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณณคนันทินีบุญอินทร์ครับ
ใครที่เสร็จแล้วออกไปรับ
ลานอเนกประสงค์กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารี เต็มไปด้วยประชาชนหลากหลายอาชีพ ที่มากรอกเอกสารนั่งรอคิวเพื่อยื่นทวงสิทธิ์ขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ซึ่งเฉพาะแค่ในช่วงเช้า มีผู้คนหลั่งไหลมาพร้อมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน ทำให้แถวรอคิวยาวออกไปด้านนอกรั้ว โดยทุกคนตั้งใจเดินทางกันมาเร็ว เพราะหวังว่าจะได้ยื่นเอกสารเป็นคิวแรกๆแต่ต้องรอไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมง เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ
ตีห้าครึ่ง จากดอนเมือง กะว่าจะเอาคิวให้มันเรียบไวๆรีบกลับไปทำงานต่อ แต่มาถึงแล้วพวกยืนเต็มไปหมดแล้ว
แต่ละคนที่เดินทางมาเพื่อยื่นทวงสิทธิ์ขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นกลุ่มที่เคยลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน แต่เกิดปัญหาถูกระบบแจ้งว่าเลขบัตรประชาชนรวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง การยื่นทวงสิทธิ์จึงเป็นความหวังเดียวในตอนนี้ เพราะพิษจากโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถทำงานหาเลี้ยงชีพได้
อาชีพอาชีพรับจ้างทั่วไป บางคนก็มาจ้างยกของขึ้นรถลุงก็ไป เออหลังจากนั้นก็หากินธรรมดา หากินธรรมดาส่วนใหญ่แล้วจะยกของขึ้นรถแล้วเขาย้ายบ้านย้ายของไปต่างจังหวัดอย่างนี้ อ่าแล้วเขาก็ให้สามร้อยห้าร้อยแล้วแต่งานหนัก ถ้างานหนักเขาก็ให้ห้าร้อยถ้างานเบาก็ให้สามร้อยแป๊บเดียว
พยายามทำทุกวันแต่มันก็ขึ้นอย่างนี้ทุกวัน ก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ย มันบอกว่ากรอกข้อมูล ไม่ถึงหมายเลขสิบหลักอะไรแต่มันแต่มีข้อความเข้าเข้ามาถูก เราก็ไม่เข้าใจอะไร พยายามจ้ะ เราก็ไม่อยากมาหรอกแต่มันเป็นวิธีสุดท้ายแล้ว
แม้แต่ละคนต้องใช้เวลาในการรอคิวเพื่อยื่นเอกสารก่อนตรวจสอบความถูกต้อง ก็ไม่ทำให้ถอดใจ เพราะหากทวงสิทธิ์ครั้งนี้ผ่าน เงิน ห้าพัน บาทจะช่วยต่อยอดให้ครอบครัว ได้ใช้เลี้ยงปากท้อง ส่วนหนึ่งจะนำไปจ่ายค่าเช่าห้องที่ติดค้างอยู่ แต่หากไม่ได้ก็พร้อมทำใจ หรืออาจต้องปล่อยให้รถจักรยานยนต์ถูกยึด เพราะไม่มีเงินจ่ายค่างวด
อาชีพอิสระเขาก็ให้รายวันเนาะสามร้อยอย่างเงี้ย ก็ไม่ถึงหมื่นหรอก สี่ห้าพัน ไม่เขาขายของไม่ดีเขาก็เลิกให้หยุดไปเลย แล้วเราก็มาทำไส้กรอกขายไส้กรอกส่งยัดเองอะไรเองแล้วก็ ไม่ได้ส่งเลยทีนี้เพราะว่าไม่มีรถส่วนตัวจะส่งเพราะต้องหิ้วขึ้นรถเมล์ไปส่งแต่ก่อนพอโควิดระบาดแล้วก็หยุดทำยังอยู่ห้องอยู่เลยทุนเทินก็ไม่มีแล้วนี่ ถ้ายื่นตรงนี้ถ้าไม่ได้ก็พอแล้วเหนื่อยแล้ว ต้องสู้ต่อไป
การที่ประชาชนซึ่งเป็นผู้ตกหล่นจากได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท และมายื่นเอกสารรอบแรกนี้ กระทรวงการคลังชี้แจงว่าไม่ใช่จะได้รับเงินทันที โดยขอให้รอก่อน เพราะต้องนำข้อมูลไปเข้าสู่ระบบตามขั้นตอน และคัดแยกความเดือดร้อนของแต่ละคนออกเป็นกลุ่ม ซึ่งตัวเลขผู้มายื่นขอทวงสิทธิ์กระทรวงการคลัง คาดว่ามีไม่เกิน สิบหก ล้านคน ณ ขณะที่นีบุญอิน รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับ ที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับ นอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้ เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ